สวัสดีค่ะ ติ๊กได้นำส่งไฟล์หนังสือเตรียมสอบสัญชาตินะคะ ให้กับทุกคนแล้วนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้รับนะคะ ทักมาหลังบ้านได้ค่ะ บอกว่าได้รับอีเมลแล้วแต่เปิดไม่ได้ มันจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะทุกคน ถ้าท่านไหนสนใจเป็นแบบรูปเล่มนะคะ ตอนนี้ติ๊กจัดทำเป็นรูปเล่มขึ้นมานะคะ เพราะว่าบางท่านสนใจเป็นรูปเล่มค่ะ ในหนึ่งเล่มนะคะ ก็จะมีรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฮไลท์นะคะ ว่าตรงไหนน่าจะออกเป็นข้อสอบนะคะ ติ๊กก็จะจัดทำเป็นรูปเล่มมา แล้วก็ท้ายเล่มนะคะ ก็จะเป็นข้อสอบนะคะ นี่นะคะ ท้ายเล่มก็จะเป็นรวบรวมแนวข้อสอบที่น่าจะเป็นประโยชน์ในการอ่านแล้วฝึกหัดทำนะคะ ในท้ายเล่มค่ะ แต่ติ๊กจะจัดทำเป็นรูปเล่มจากออเดอร์ที่เพื่อนๆออเดอร์มาเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านเลยค่ะ สอบถามมาว่าอยากได้เป็นรูปเล่มนะคะ แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะคะ ในการทำรูปเล่มแล้วก็ในการส่งไปรษณีย์นะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างก็คือติ๊กจะแนบเว็บไซต์นะคะ ที่เราสามารถเข้าไปฝึกหัดทำข้อสอบออนไลน์ก็ได้นะคะ ใครสนใจเป็นรูปเล่มนะคะ ทักติ๊กมาได้นะคะ เดี๋ยวติ๊กทำตามออเดอร์ค่ะ